เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
เด็กมีเรื่องเป็นกลุ่มค่ะหญิงก็ได้ชายก็ได้หรือค้าเขากันไป
รวมตัวกันไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง พวกหนูก็โตมาในชุมชนเขตพื้นที่ของตำบลแม่กา
เห็นปัญหา
มันมีปัญหา
ประเด็นใหญ่ๆเลยที่
ที่เห็นชัดอะ
เห็นชัดค่ะเรื่องของท้องไม่พร้อมแล้วถูกสังคมตีตาถูกสังคมกีดกัน
เราก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาเพื่อเป็นการสะท้อนปัญหาให้กับสังคม เราเลือกสื่อหนังสั้นดูแล้วเข้าใจได้เลยเนี่ยไปเผยแพร่ให้คนในชุมชนได้รับรู้
นี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดคลองถมหน้ามอพะเยาค่ะประมาณ90%นี่ก็จะเป็นนักศึกษาเลยค่ะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะว่า ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการด้วยความที่เป็นวัยรุ่นค่ะแล้วก็เขาคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าอายอย่างเงี้ยค่ะ เขาต้องรู้ค่ะ
จะมีเด็กวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นวัยมัธยมอย่างเงี้ยค่ะจะเที่ยวกันเยอะมาก เราก็เลยเลือกที่จะไปทำกิจกรรมรณรงค์แถวนั้นเพื่อที่จะเป็นการส่งข้อมูลแบบเข้าถึงอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนได้รับเองโดยตรงเลย
เป็นถุงที่แบบว่าเอามาใส่ถุงยางอะค่ะ เพราะว่า มีถุงยาง เพราะว่าถ้าสมมติว่าถือถุงยางเนี้ยเดินเที่ยวมันก็แบบแปลกๆใช่ไหมคะ ก็เลยแบบว่า ก็ทำถุงแล้วก็เขียนเองค่ะ ด้วยความห่วงใยจากแฝกริมน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงก่อนเนี้ยจะเป็นแต่มหาลัยมีร้านขายของทั่วไปแต่ปัจจุบันนี้มันก็มีสิ่งยั่วยุมากมายค่ะ
แถวหน้ามอชาวบ้านก็ทำนาแต่ตั้งแต่มีมหาลัยเริ่มพัฒนาตัวเองอัพตัวเองขึ้นมา
ก็เปลี่ยนเป็นค้าขาย
ก็มาเป็นคนค้าขายค่ะจากทำนามาเป็น
เป็นคนค้าขาย ค้าขาย
พ่อค้าแม่ค้าค่ะ
เศรษฐกิจในของตำบลแม่กานี่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อาชีพของชาวบ้านก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อก่อนนี่ทำไร่ทำนาทำสวนนี่จะเป็นอาชีพหลักนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ย อาชีพหลักของชาวบ้านกลายเป็นรับจ้าง เมื่อก่อนนี้รายได้มาจากการทำไร่ทำสวน ปีหนึ่งจะได้ครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแปลงว่าได้ทุกเดือน
ก็ตำบลของเรานะคะมีทั้งหมด 18 หมู่บ้าน มีอยู่ 2 โซนหลักๆคือโซนเหนือกับโซนใต้ โซนเหนือจะเป็น ติดกับ ชุมชนในเมืองค่ะ แล้วส่วนโซนใต้จะเป็นชุมชนของเขตมหาลัย
คือระยะทางของแม่กาเนี่ยจะยาวและไกลค่ะ ประมาณ10กว่ากิโลค่ะตั้งแต่เหนือจดใต้มหาลัยนี่ก็จะแออัดหน่อย ส่วนถ้าไปทางเหนือเหนือแล้วก็ ห่างๆแต่ว่า โซนตรงกลางๆค่ะ ก็จะห่างจะเป็นทุ่งนาค่ะ
พูดถึงเมื่อก่อนเนี่ยวัยรุ่นในชุมชนมันก็จะเหมือนเด็กบ้านนอกทั่วๆไปนะคะก็คือจะอยู่กันเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วก็ จะช่วยพ่อแม่นะคะทำประกอบอาชีพ เดี๋ยวนี้สังคมมันเจริญขึ้นนะคะ วิถีชีวิตเปลี่ยนไป วิถีชีวิตของพ่อแม่ก็เปลี่ยนไปนะคะไปรับจ้างคราวนี้ พอตัวเองเริ่มมีเงินหน่อยก็เลยส่งลูกเรียนพิเศษ เด็กกับพ่อแม่ค่อนข้างจะแยกกัน คือพ่อแม่ก็ไปทำงานลูกก็ไปทางแม่ก็ไปทาง
พ่อแม่ก็เอาแต่ทำงาน ก็ไม่ ได้ดูแลลูกก็เลยผ่อนปลนเรื่องของค่านิยมเรื่องของการรักนวลสงวนตัว
วัยรุ่นใช้ชีวิตคู่กันมากขึ้น ได้รับค่านิยมผิดๆมาค่ะ ก็เห็น เพื่อนๆหรือว่าเห็นคนอื่นทำ
ที่การเลียนแบบ
พฤติกรรมเลียนแบบค่ะ
หนูเคยถามเด็กคนหนึ่งว่าเนี่ย แม่ไปไหนหนูก็ไม่รู้เนาะหนูก็ไม่รู้หนูถามแม่ไปไหน เด็กก็บอกว่าแม่ไปเรียนหนังสือ เฮ้ยเราก็รู้สึกหดหูใจว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเด็กเขาโตมา มีเพื่อนเขาถามคุณครูถามว่าอ้าวเด็กชาย จุดๆที่บ้านคุณแม่ไปไหนคะ จะตอบคำถามครูยังไง
เด็ก ประมาณเนี้ยที่ทำตัวแบบนี้จะกลายเป็นจำเลยสังคมเนี่ยค่ะ จะโดนสังคมตีตรา แบบว่าเขาคือคนไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวเด็กเองมันคือช่วงอายุหนึ่งอะค่ะ
คือเหมือนประมาณมันมีอยู่คำหนึ่งมันเป็นภาษาเหนือเนาะเขาบอกว่า ผิดถูกหูหมด แต่มันอดบ่ได้ แปลว่าผิดถูกเนี่ยเขารู้หมดแต่เขาอดทนไม่ได้ เหมือนอารมณ์มันพาไป ด้วยวุฒิภาวะเขาการตัดสินใจของเขายังน้อยอยู่
คราวนี้พอเขาเห็นปัญหาปุ๊บเขาก็ว่าโอ้ชุมชนเรามีปัญหามากขนาดนี้เลยเหรอ ชุมชนเรามีปัญหาในเรื่องเอดส์เรื่องเพศนะคะในเรื่องของท้องไม่พร้อมอะไรเงี้ยเขาก็เกิดความตระหนักเขาก็เลยเกิดการรวมตัวขึ้นเพื่อที่จะว่าจะได้ช่วยเพื่อนด้วยกันนะคะ
ทำมาสคอร์ดค่ะทำง่ายๆเลยค่ะ เชนถุงดำค่ะ
กลุ่มแฝกริมน้ำเป็นกลุ่มเด็กและเยาวชนที่ทำงานในเขตพื้นที่ของตำบลแม่กา โดยมีทีมผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนคอยหนุนเสริม แล้วก็คอยช่วยในการทำงานของเด็ก เราไม่ได้ห้ามให้เขาไม่ให้มีเพศสัมพันธ์เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราห้ามเขาไม่ได้ แต่ว่าเรามีเครื่องมือมีอุปกรณ์ในการป้องกันอย่างเช่น ถุงยางอนามัยหรือว่าจะเป็น แผ่นพับเป็นแนวทางเป็นคู่มือ เป็นความรู้ที่เราไปให้เขา เขาจะได้มีอาวุธติดตัวของเขาก็คือมีความรู้ อ๋อนะ จะได้กับฟอร์มันตัวเด้อ ถ้าสมมติว่ามันจะกลับไปเป็นยังเก่าแหมก็ช่วยมันจวนมาเรียนหนังสือ
ให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นตัวต่อตัวที่เดินเข้ามาหาหรือไม่งั้นก็โทรศัพท์แล้วก็ปรึกษาทาง เฟซบุ๊กนะคะทาง Facebook ทางไลน์ทางอะไรนี่ที่เขาต่อแล้วก็มีติดต่อแบบผ่านเพื่อนเข้ามาอีกทีนึงนะคะว่าช่วยไปติดต่ออันนี้ให้หน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ตัว ลองโทรถามน้องเขาซิได้ก็ว่าเป็นจะได้พ่องเรื่องแม่น้องเขาแน่
จะไม่ตัดสิน แล้วก็จะไม่คิดแทนแล้วก็ทุกอย่างจะเป็นความลับ
ไม่คิดแทนแล้วก็
อาจจะไม่ใช่คนที่ประสบปัญหาก็ได้ที่มาถามเรา
บอก
เขาอาจจะฝากคนอื่นมาอีกทีนึงก็ได้ ซึ่งเราสามารถให้คำปรึกษาทุกคนที่มาปรึกษาเราได้
แล้วก็มีบางกรณีที่ เจอแบบ
เคสหนัก
หนักๆเยอะๆเราที่เราไม่สามารถให้คำปรึกษาได้เราก็จะส่งต่อไปให้กับผู้ใหญ่ในกลุ่มอีกทีหนึ่ง
อันดับแรกที่เขาไม่ปรึกษาผู้ใหญ่ไม่ใช่ว่าไม่เคารพหรือว่าอะไร แต่แบบถ้าเราปรึกษาผู้ใหญ่ปุ๊บหนึ่งผู้ใหญ่จะ เรื่องจะใหญ่มาก แล้วก็เด็กก็กลัวผู้ใหญ่ผิดหวังในตัวของเขาเองเนี่ยแต่ถ้าเราปรึกษาเพื่อนที่มีความรู้หรือว่ามีความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อนก็จะชี้แนะแนวทางให้เขาได้ และเป็นคนที่เขาพูดคุยแล้วสบายใจอย่างเงี้ยค่ะ
เคสเบาๆค่ะไม่หนักมากเรื่องเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวทะเลาะกับแม่อะไรเงี้ยค่ะมันจะพูดได้แบบอันนี้มันก็เปิดใจมากกว่าเงี้ยอยู่ที่เป็นศูนย์อะไรเงี้ยค่ะแบบเหมือนเพื่อนคุยกันเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะสะดวกกว่าต่อเขาด้วยเขาจะได้แบบกล้าพูดกล้าอะไรเงี้ยค่ะ
เขียนติ๊กติ๊กมันโจ๊ะไปมันก็ถือว่าเป็นอยู่กลุ่มเสี่ยงอยู่ก่อนเนาะอยู่เนาะ เนี่ย ถ้ากินคน น้องเขาก็เป็นแกนนำส่วนหนึ่งด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนต้องการความช่วยเหลืออะไรมีปัญหาอะไรไหมก็ฝากคำถามน้องเขาได้แล้วน้องเขาก็จะติดต่อมาทางหนู คือบางคนเขาไม่รู้จักเรา เขาไม่กล้าที่จะคุยกับเราคือ แต่น้องเขารู้จัก ก็เลยต่อมาอีกทีนึง
อันดับแรกเลยที่เขากลัวที่สุดคือพ่อแม่รู้ แล้วเวลามีปัญหาปุ๊บเขาจะคุยให้เพื่อนฟังก่อน ว่าเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ชาวบ้านนี่เขาก็ จะคุยกันอะเหมือนปิดกันให้แซดว่าคนนี้บ้านนี้นะเด็กเรียนไม่จบท้องก่อนอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็จะอายแล้วพ่อแม่ก็จะรับไม่ค่อยได้นะคะ
ไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะท้องโดยที่ไม่พร้อม ต่อให้ไปอยู่ในชุมชนตัวเอง ที่คนรู้จักหรือไปอยู่ต่างประเทศที่ไม่มีใครรู้จักเราเลยเราก็เสียใจแล้วก็เจ็บช้ำอยู่แล้วไม่ มาโดนคนในสังคมของเราเนี่ยตีตาอีกว่าเราเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีเขาจะรู้สึกยังไง
เออแต่นี่แบบแค่เสียงอย่างเดียวเลย
แล้วก็ ไม่มีแล้ว มีบีเป็นตากล้องเตรียมตัวไปถ่ายหนังตอนนี้ก็ วางแผนกันอยู่ว่าจะเอายังไงจะฉากไหนก่อนดูความสะดวกค่ะ
เวลาเราดูละครอย่างเงี้ยค่ะเราจำนะเราสามารถไปเล่าให้เพื่อนฟังได้อีกวันหนึ่งเงี้ยค่ะแล้วเราก็คิดจากตรงนั้นว่าเอ๊ะถ้ามีคนดูหนังเราอย่างเงี้ยเขาก็คงจะจำและเอาไปสามารถเอาไปเล่าได้เหมือนที่เราไปเล่าคนอื่นก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาเพื่อเป็นการสะท้อนปัญหาให้กับสังคมเป็นหนังสั้น
เป็นหนังสั้น
สั้น
เพราะว่าถ้าเราทำในหนังที่แบบไม่ได้เกิดขึ้นจริง ดูแต่ไม่ตระหนักเนี่ยค่ะประโยชน์มันก็ไม่เกิดขึ้น
จะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อกฐินยังเรียนอยู่แล้วก็เกิดท้องขึ้นมาท้องแบบไม่พร้อมแม่อายชาวบ้านที่ชาวบ้านนินทาก็จะ พยายามด่าลูกแบบด่าลูกแบบไม่ต้องออกมาจากห้องแบบให้อยู่แต่ในบ้าน
มือ
1 2 3
ตอนแรกก็ยากหน่อยแล้วเขา
ทำอารมณ์ไม่ได้
ทำลงไม่ได้หนูก็เลยให้ลองเหม่อๆแล้ว มองกระเบื้อง
มองที่กระเบื้อง
เหมือนเหม่อๆเฉยๆ นั่งกระถินนั่งทำตรงนี้
1 2 3
ข้างในมันร้อนนะจ๊ะแม่ ฉันเลยออกมานั่งรับลม
นั่น
อุ้ย
<laughs>
คือเราเป็นกันเองไงพอเห็นหน้ากันก็แบบหัวเราะ ตีบทไม่แตก
ถ่ายไม่ได้
แบบคือยิ่งเห็นหน้าแบบเพื่อนแบบคือเพื่อนก็จะล้อเพื่อนไปด้วยไงเวลาเห็นแล้วจะหัวเราะก็เลยต้อง
ทำหน้าทำตาใส่
แบบหลายเทคมากอะไรประมาณแบบนี้ครับผม หัวเราะอะไรฮะ โอ้จะจ้าถ้าแต่ว่าเร็วลิ้นมันจะรัว
มันตลกมันแบบว่าพอเห็นหน้ากันหน่อยว่า ฟิลมันแตก
ยิ้มเขาพูดไม่ได้เขาจำบทไม่ได้
เวลาพูดเร็วคือมันเป็นอักษรใกล้กันแบบลิ้นมันจะพันกันอ่ะ
รับลมรับลม
รับลมนะจ๊ะแม่อ่ะ
ไม่ได้
มันก็ต้องพูดช้าๆ
ข้างในมันร้อนเลยจ้ะแม่ฉันเลยออกมานั่งรับลม
ก็โอเคค่ะถึงแบบจะช้าหน่อยแต่ก็สนุกดี แค่คำว่ารับลม <laughs> ประมาณนี้ นุ่นจะเป็นคนตัดทั้งเรื่อง
นุ่นเป็นคนตัด
เป็นคนตัด เป็นคนแล้วก็พี่ส้มจะเป็นคนเรียบเรียงคือ เราจะมานั่งเรียบเรียงกันก่อนว่า
คือนุ่นตัดเสร็จแล้วปุ๊บ
เอ้ย ไฟล์นี้เป็นฉากนี้ไฟล์นี้เป็นฉากนี้ก็จะเรียบเรียง
ค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บก็มาดู
ส่วนจะมีบีอีกคนนึงที่
คือความถูกต้อง
ช่วยนุ่นเพราะว่าบีก็โอเคในเรื่องโปรแกรมอย่างเงี้ยค่ะ
ฉันสัมผัสถึงพลังงานบางอย่าง
ไม่ได้
มันไม่ได้ตัดไงมันเป็นเรื่อง
เนี่ย การบัตตันนี้
มาตันไง โอ้ค่ะ
ที่แรกมีปัญหาเรื่องตัดเสียงพอดีว่าเสียงมันแบบ มันมีช่วงที่ประชาสัมพันธ์เนี้ยค่ะอัดกับภาพเลยแล้วเสียงมันกระตุก ก็เลยไปหาวิธีการตัดเสียงตรงนั้นออกแล้วก็เอาเสียงใหม่มาใส่
ตอนนี้ต้องเอา
อยากให้เข้าใจหัวอกของคนที่แบบพลาดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะแค่แบบปัญหาก็หนักแล้วแต่แบบต้องมาทนกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็คำนินทาอีกมันก็ หนักพอสมควรเลยค่ะ
เปิดไฟไปเลยไหม แต่ปอยก็ไม่พอใจแต่ว่าแต่สิ่งที่เราจะสื่อออกมานี่หนูคิดว่ามันได้ค่ะ
อารมณ์มันอาจจะไม่ชัดแต่ความหมายที่เราสื่อออกมาเราคิดว่าชัดสามารถโยนไปแล้วมีคนรับได้ ก็วางแผนไว้ว่าเราจะไปฉายให้เด็กและเยาวชนพร้อมผู้ใหญ่ดูทั้ง 18 หมู่บ้านโดยมีกิจกรรมที่ชื่อว่ากิจกรรมชวนน้องมีเรื่องค่ะเราจะเอาสื่อที่เราทำเนี้ยไปเผยแพร่ ไม่มีจอโปรเจคเตอร์ค่ะ นึกว่าวัดมีแต่ที่จริงวัดไม่มี อันนี้ก็เหลือบไปเห็นผนังที่อยู่ข้างพระพุทธรูป เป็นผนังสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คิดว่าคงสามารถใช้ได้ก็ใช้ผนังตรงนั้น เราจะเริ่มจากพื้นที่ที่มีแกนนำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เริ่มจากพื้นที่นี้ก่อน แล้วเริ่มฉายไปทีละหมู่บ้าน หมู่บ้าน หมู่บ้าน เดี๋ยวให้น้องดูเอง แล้วปีเนี่ยจะให้น้องตั้งใจดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าดูหนังเสร็จปีจะมีคำถามมาถาม เราก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะต้องมาเยอะทุกหมู่บ้าน 5 คน 3 คนเราก็สามารถเปิดให้ดูได้
เพราะเราก็ไม่ได้เน้นที่ตัวเยาวชนเราเน้นที่ผู้ใหญ่ด้วยค่ะเราอยากให้ผู้ใหญ่เข้าใจปัญหาของเด็กด้วยว่าเขาเกิดอะไรขึ้นแล้วไม่อยากให้เขาไปซ้ำเติม
เธอมาดูอะไรนี่เร็ว
อะไรหรอ
มาดูนี่ก่อน นางกระถินน่ะมันท้องไม่มีพ่อ
หน้าตาก็ดีนะหน้ามันก็แบบนี้เลย
ใช่ใช่ไม่อายคนอื่นบ้างเหรอ
นางกระถินมานั่งทำอะไรตรงนี้
ข้างในมันร้อนนะจ๊ะแม่ ฉันเลยออกมานั่งรับลม
นี่แกมันนั่งรับลมมาประจานตัวเองฮะเข้าบ้านอย่างนี้เลยนะถ้าแกไม่อายฉันอายเว้ย
โอ๊ยแม่ฉันเจ็บนะ โอ๊ยฉันเจ็บนะจ๊ะแม่
ต่อไปนี้แกห้ามไปข้างนอกอีกนะ
ทำไมล่ะจ๊ะแม่
แกไม่รู้เลยเหรอเรื่องท้องของแกเนี่ยชาวบ้านเขารู้ทั่วแล้วเว้ย
กฐิน ออกมาข้างนอกบ้างสิลูก ชมพู่ ชมพู่
ค่ะอยู่ค่ะ
ชมพู่ช่วยไปพูดกับกฐินให้หน่อยกฐินไม่ยอมออกจากห้องเลย
ทำไมล่ะคะ
ก็แม่ของกฐินนะสิคอยว่าให้กฐินจนมันไม่ออกห้องมาหลายวันแล้ว
งั้นเดี๋ยวหนูจะลองไปพูดให้ค่ะ กระถินเปิดประตูหน่อย นี่ฉันพูดเองนะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากออกไป
มีอะไรคุยกับฉันได้นะ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน
เข้ามาก่อนสิ
มีอะไรไม่สบายใจคุยกับฉันได้นะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงฉันหรอก
ถ้าไม่เป็นอะไร อย่างนั้นเธอก็มาเข้ากลุ่มแฝดกับฉันสิ วันอาทิตย์นี้มีกิจกรรมพอดีเลยนะ
ฉันไม่อยากออกไปไหนอ่ะ ฉันอยากอยู่ที่บ้าน ไม่อยากออกไป ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะ
ไม่เป็นไร
เรื่องของนางกระถินนะพูดกี่ทีก็มันปากอีกไม่นานนะลูกมันคลอดออกมาแล้วแหละ แต่เป็นลูกไม่มีพ่อ
ไม่มีพ่อ นี่เธออย่าไปว่าเขาสิแค่เขาทำตัวจะเกิดท้องไม่มีพ่อเนี่ยชาวบ้านเขาก็พูดกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วอ่ะ
ถ้าไม่มีเด็กคนนี้สักคน ฉันคงไม่ถูกชาวบ้านนินทาแบบนี้ แม่ขอโทษนะลูก
หยุดฟังก่อน นี่เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากกลุ่มแฝกริมน้ำ ตำบลแม่กา จังหวัดพะเยา กลุ่มของเราได้มีการทำงานด้านเด็กและเยาวชนในเรื่องเอดส์และเพศศึกษา หากใครมีปัญหาสามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 0857134006 หรือขอคำปรึกษาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพทั้งสองแห่งในตำบลแม่กาและคลินิกทานตะวันโรงพยาบาลพะเยา โทรเลยถ้ามีปัญหา
เปิดประตูหน่อยนี่ชมพู่เองนะ ว่ายังไงกระถินพร้อมหรือยังวันเสาร์นี้มีกิจกรรมนะ
ฉันก็อยากไปนะ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรเหรอ
ฉันอาย ฉันกลัวถูกชาวบ้านนินทา ฉันกลัวสายตา และอีกอย่างฉันก็กลัวแม่ด่าด้วยอ่ะ
กระถิน กลุ่มแฝดของเราไม่มีใครว่าอะไรเธอหรอกนะ คนเราอ่ะก็ผิดพลาดกันได้ เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับกลุ่มแฝดกันนะ
ก็ได้
ชมพู่วันนี้เป็นคิวให้คำปรึกษาใครเหรอ
เดี๋ยวก็รู้เอง
ก็แต่เรื่องอะไรอะ
เธอคิดว่าเรื่องอะไรล่ะ
เรื่องท้องใช่ไหม
ไงคุณที่จะให้คำปรึกษา
น้องดูหนังเรื่องเมื่อกี้ที่น้องดูกันเมื่อกี้เนาะน้องดูแล้วเนี่ยน้องรู้สึกอะไร
ให้เขา แตกประเด็นในหนังที่ดูอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยิงคำถามไปให้ดูว่าเขาสามารถตอบคำถามที่เราให้ไปได้ไหม
แล้วโอกาสที่จะเกิดกับเขาอ่ะมีหรือเปล่า
และคนรอบข้างคลินิกทานตะวันแก่
ก็ให้คำปรึกษาเพื่อน ให้กำลังใจเพื่อน ก็อย่าล้อ เพื่อนครับ ถ้าว่าไม่รู้จะป้องกันยังไง ไม่มีดีกว่าครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับถ้าไม่มี
อยากฮู้อยากลอง
คือภาษาที่เข้าใจง่ายอย่างเงี้ยค่ะน้องๆให้ความร่วมมือแล้วก็เด็กๆสนใจหนังมาก แล้วก็วันนี้มีทีมผู้ใหญ่มาด้วย แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ร่วมแลกเปลี่ยนกับพวกเราด้วย
มันมา มั่วสุมกับยาเสพติดแต่บางครั้งเขาบ่จะฮู้นะ เขาบ่ฮู้เขาไปมั่วกันนี่แน่ มันใครเป็น
พ่อแม่ดูแลเขาบ่ทั่วถึง เขาก็เลยเตลิดเปิดเปิงไป
มั่วกันมีครับมีต้อง มีหลายรายอยู่ ที่บ้านผมก็มีหันรายหนึ่งก็เลยตอนนี้คลอดละ ถ้าพูดถึงว่ามันจะเป็นสองกรณีเนาะกรณีที่เขาเสียใจก็เสียใจอยู่ เพราะว่า ความหวังของเขานี่จะให้ลูกไปจะนั้นลูกกลับมาเป็น แต่ในหนังเรื่องเมื่อกี้นะเนาะที่จริงมันก็อยู่ที่พ่อที่แม่มีเวลาให้ลูกเป็นอย่างนี้ มันคงบ่มีปัญหาเนาะ
บ่อยากให้ละอ่อนเกิดแบบนี้เนาะ ก็อันละอ่อนที่มันบ่สอบดาเนาะ มันต้องละอ่อนนี่ต้องเป้า ต้องอู้เขาม่วนๆเขาถึงจะเข้าใจเขา
เราต้องเข้าใจช่วงวัยคืออายุของเด็กเนี่ยเขาก็ติดเพื่อนเนาะเป็นเพราะว่าห่างพ่อแม่เนี่ยเขาติดเพื่อนเพราะฉะนั้นอะไรที่เพื่อนพูดเนี่ยเขาจะคิดว่ามันถูกบางครั้งการที่เขาบอกเพื่อนเขาสบายใจกว่าที่จะบอกพ่อแม่
พลังของเด็กเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยจะมีมากนะคะแต่จะมากเนี่ยเพื่อนด้วยกันเนี่ย จะต้องมีความรู้ด้วยความไว้วางใจจากเพื่อนเนี่ยเด็กเขาจะให้มากกว่าผู้ใหญ่อยู่แล้ว
เขาไม่อยากจะพลาดเกิดพลาดขึ้นมาแล้วก็ไม่อยากให้ไปซ้ำเติมเขาค่ะ ยิ่งคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เองเนี่ยมาซ้ำเติมมันจะเจ็บยิ่งกว่าคนอื่นเขามาว่าให้เราค่ะ
ก็อยากให้เพื่อนก่อนที่จะทำอะไรอะค่ะให้ตระหนักให้คิดก่อนว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่แล้วก็ทำแล้วจะเกิดผลประโยชน์อะไรแล้วเราสามารถรับสิ่งที่จะเกิดได้หรือเปล่า